เมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ลานแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอน สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ DGA โชว์ศักยภาพราชการไทยยุคใหม่ ภายใต้แนวคิด Digital Government in Metaverse ผนึกกำลังร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและเอกชนกว่า ยี่สิบห้า หน่วยงาน ในงานสัมมนาแห่งปี Digital Government Summit สองพันยี่สิบสอง ที่รวมบริการดิจิทัลภาครัฐแบบครบวงจรมาให้ประชาชนได้สัมผัส ได้พบประสบการณ์จริงที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น สะดวกขึ้น พร้อมอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะนำภาครัฐไปสู่รัฐบาลดิจิทัล โดยมีนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวปาฐกถาพิเศษ ในหัวข้อก้าวต่อไปของการเป็นรัฐบาลดิจิทัล แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มเทคโนโลยีสำคัญสำหรับรัฐบาลดิจิทัล เพื่อยกระดับภาครัฐไทย สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ที่มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงาน มีการทำงานแบบอัจฉริยะ ให้บริการโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริง ทั้งนี้ นางสาวอัชรินทร์ พัฒนพันธ์ชัย ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ทำหน้าที่ประธานกรรมการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และดรสุพจน์ ธีรวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลให้เกียรติเข้าร่วมงานพิธีเปิด
เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนา ภาครัฐไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล จะเป็นกลไกที่สำคัญในการนำพาประเทศไทยก้าวข้ามความ
ภายในงานยังได้จัดให้มีพิธีเปิดสถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล ดี ไอจี
ท้าทาย
ไอ
ต่างๆไปสู่โลกอนาคตได้อย่าง
Data Innovation and Governance Institute และพิธีมอบรางวัลต้นแบบท้องถิ่นดิจิทัล
มั่นคงแล้วก็ ยั่งยืน
รวมถึงการมอบรางวัลประกวดการใช้ประโยชน์จากข้อมูลภาครัฐ ในการวิเคราะห์เชิงลึก Data Analytics ในโครงการ ดี ไอ จี ไอ Data Camp ค่ายสานฝันปั้นอัศวินข้อมูลภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย